กิจกรรมภาคบ่ายครับกิจกรรมภาคบ่ายตอนนี้เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับ บำรุงต้นไม้ก่อนนะครับบำรุงต้นไม้ก่อนดอกไม้ ดอกดาวเรืองสีเหลืองครับ เราได้รับการสนับสนุน จาก สถานีพัฒนาที่ดิน จังหวัดอุบลราชธานีครับท่านได้ให้ความอนุเคราะห์มานอกจาก ดอกไม้เหล่านี้ที่จะใช้ ในงาน เททองหล่อรูปเหมือนสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แล้ว สถานีพัฒนาที่ดินได้สร้าง จุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอิน เพื่อรำลึกถึงล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ รักปัตภี คืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดินโดยสถานี พัฒนาที่ดินอุบลครับ เพื่อรำลึก ถึงวันดินโลกครับ วันดินโลกที่ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญ กับเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ จุดนี้เป็นจุดจัดทำเครื่องบวงสรวงครับเครื่องบวงสรวงกำลังจัดตกแต่งสถานที่ครับ บนเวทีนี้กำลังคลาคล่ำครับกำลังจัดเตรียม ที่จะ เราจะทำเป็นจุด ที่จะบวงสรวงครับ ต้องมีพิธีบำบวงสรวง เทวดา นะครับ ขออนุญาต ในการที่จะให้การสร้าง การหล่อการเททองหล่อในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กองข้าวครับกองข้าว คุณกุ้มข้าว
มันจะบ่เที่ยงคืน
นี่ กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เดี๋ยวผ้ามาเดี๋ยวผ้าป้ายมาป้ายมา หัวหน้าปู ยิ้มหวานหวานหน่อย หวานที่สุดแล้วปูบอก อาจารย์สิงห์นะครับ ท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญร่วมบุญด้วยกันนะครับพรุ่งนี้นะครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
คร บ เตรียมงาน วันนี้วันโฮมแล้ววันนี้วันโฮมแล้วนะครับ เผาตอนนี้เกิน48ชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เกิน48ชั่วโมงแล้วนะครับ กำลังได้เวลานะครับกำลังได้ที่ได้ทางนะครับ เราจะเตรียมที่ไว้ให้กับพี่น้องของเรานะครับ ดูมุมนี้มุมนี้มีอะไรบ้างในอาจารย์สิงห์เนี่ย
นะครับ
ในมุมนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อในมุมนี้ใช่ไหมครับก็จะมี
ในมุมเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นมณฑลครับมณฑล
เป็นมณฑลเป็นเขตมณฑล
เขตมณฑลครับซึ่งในช่วงระหว่างการประกอบพิธีมันก็จะ ไม่ให้คนเข้ามาครับเป็นมณฑลแล้วก็จะมีฉัตรที่จะรองรับหลังในห่วงที่การอัญเชิญ เทวดานะครับเทพเทวดามาร่วม
1 2 3 4 5
ครับ
สัตว์ฉัตร5ชั้นเนี่ยมี 2อันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มี กล้วย มีอ้อยขาดมะพร้าวนะนี่ขาดมะพร้าว
ครับแล้วก็จะมีฉัตร9ชั้นครับ
แล้วก็ฉัตร9ชั้นนะครับ ฉัตร9ชั้น โอ้สวยงามสวยงามมากครับสวยงามมากครับเป็นความร่วมมือร่วมใจของ
สูงนะครับ
พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราครับ ที่เรามองไปยังเห็นถ่านนะท่านอาจารย์ ถ่านเนี่ยยังไม่ถึงเวลานะ
ยังไม่ถึงเวลาครับ
ต้องอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
เป็นถ่านนี่ ตอนนี้ฟืนที่เรามา กำลังจะหมดแล้ว เหลือไม่มากแล้วครับฟืนอีกรอบหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อไปก็เป็นรายการของถ่านนะครับ ในแต่ละ เบ้าหลอมนะครับ เดี๋ยวจะติดตามความคืบหน้านำเรียนพี่น้องทราบเป็นระยะระยะครับช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ